สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับรายการ Arsenal Gamer ที วี นะครับนะวันนี้ก็จะมาบอกอะไรสักหน่อยนะครับเกี่ยวกับตอนนี้ก็ได้ตั้งช anel ใหม่ขึ้นมานะครับ โอ้โห วันนี้แหลกๆกว่าอัดแบบหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็คือช anel นี้ผมจะเนี่ย ผมจะไม่ใช้อีกต่อไปนะ เพราะว่าคือแบบยังไงมันติดลิขสิทธิ์สองรอบอะสองรอบแล้วมันจะไม่สามารถอัพคลิปเกินสิบห้านาทีอีกต่อไปได้เลยนะครับ คือแบบยังไงอะแบบมันก็ไม่มันเลยเนาะเออปกติผมอัพคลิปชอบอัพคลิปคลิปยาวแบบยี่สิบนาทีมั่งสามสิบนาทีมั่งอะไรเงี้ยเออเนาะก็จะเปลี่ยนช anel ใหม่นะช anel ใหม่เดี๋ยวนี่ครับผมจะบอกให้ ก็คือช anel ใหม่เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็จะเริ่มต้นใหม่หมดเลยเพราะว่าช anel เก่าผมก็คิดว่าก็อยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันยังไงอะแบบเกมก็โปรเจกต์ล่มสลายไปหลายเกมอะนะยังต้องมาติดลิขสิทธิ์อีกอย่างเงี้ยต้องผมก็คงต้องเริ่มใหม่ละนะครับก็คือยังไงเดี๋ยวผมจะคือเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวใต้คลิปเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ YouTube ใหม่ของผมให้นะครับ โอเควันนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีนะ